สวัสดีสมาชิกเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยมิสเตอร์กรนะฮะหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านของครูมิสเตอร์กรนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะติวเกี่ยวกับความรอบรู้เหตุการณ์ปัจจุบันนะซึ่งเป็นข้อมูลจาก ตัวอย่างจากคลังข้อสอบนะระบบคลังข้อสอบของเราแล้วก็กลุ่ม ความรอบรู้นะฮะ ซึ่งด้านบนนี้เลยนะ ข้อที่หนึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะข้อที่หนึ่งคำว่า ไอ โอ เป็นตัวย่อของข้อใดเนี่ย ไอ โอ กอไก่ Information Operation ขอไข่ Information Overnight คอควาย Innovation Overlook งองู Outbreak Innovation Outbreak นะ ในตัวเลือกตัวนี้นะคำตอบของ ไอ โอ นะชื่อเต็มของมันก็คือ อันแรกนะท่าน มันเป็นความรู้ความจำตัวนี้นะฮะถ้าเป็นความรู้ก็คือรู้หรือไม่รู้ นะความรู้ความจำ ไอ โอ คืออะไรแค่นี้เราจะรู้แต่ชื่อเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องรู้ความหมายอย่างอื่นของมันด้วยนะความรู้อย่างอื่นของมันด้วยนะ ไอ โอ คืออะไรเนี่ย ถ้าย่อมาจากภาษาอังกฤษ Information Operation นะ มันคือ ยุทธการ ปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารนะชื่อถ้าแปลมาจริงๆก็คือปฏิบัติ ในอดีตเขาบอกว่าจะใช้กับ ใช้ชิงความได้เปรียบในการทำสงครามนะฮะ ในอดีตเนี่ยจะใช้ในการชิงความได้เปรียบในการทำสงครามเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะหลักการสำคัญของ ไอ โอ ก็คือ จะเผยแพร่ความคิดความเชื่อของฝ่ายตนนะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายให้ได้รับทราบและเกิดความเชื่อที่คล้อยตาม คล้อยตามจุดประสงค์ของฝ่ายตนนะฮะ และก็พยายามขัดขวางหรือทำลายศักยภาพด้าน ไอ โอ ของฝ่ายตรงข้าม คือพูดง่ายๆว่าเป็นการตั้งอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อเอาไปแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนานานะถ้าเป็นใน ไอ โอ เนี่ยที่ เป็นประเด็นสนใจก็คืออยู่ใน สภานะฮะมีคนกล่าวกล่าวถึงตัวนี้นะฮะเป็นเป็นเรื่องของการเมืองผมไม่อยากเจาะลึกเข้าไปนะฮะ ในส่วนของ ไอ โอ เนี่ยให้ท่านรู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไปดูข้อที่สองอันนี้ถ้าท่านอยากรู้เพิ่มเติมนะ search Google เข้าไปเลยนะฮะว่า ไอ โอ คืออะไรนะ ไป search เพิ่มเติมดูนะความรอบรู้มันมีอยู่เยอะมากมายนะ ข้อที่สอง ข้อใดเป็นคู่พิพาทในแถบตะวันออกกลางในช่วง สองห้าหกสองนะ ในแถบตะวันออกกลาง มีคู่หนึ่งก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาและก็อิหร่าน อันนี้ เป็นคู่พิพาทกันนะ เกือบทำให้เกิดสงครามโลกนะหมายความว่าหลายคนเนี่ยคาดการณ์ว่าถ้ามันยืดเยื้ออาจจะมีเฮ้ยอาจจะเกิดเป็นถึงสงครามโลกครั้งที่สามไหมอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ก็เงียบลงไปแล้วนะเงียบลงไปแล้ว นะไปเป็นโคโรนาฮิตกว่านะฮะกระจายทั่วโลกเลยตอนนี้นะ ลืมเรื่องทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้ากับจีนนะอะไรต่างๆนานาเนี่ยพักสงพักสงครามชั่วคราวนะ ข้อที่สามเราไปดู ชื่อเต็มอย่างเป็นทางการของโคโรนาไวรัสนะหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยตรงกับข้อใด ให้เวลาตอบห้าวินาที โคโรนาไวรัสดัสเซนสองพันสิบเก้านะหรือ ตัวเนี้ยเป็นชื่อเต็มอย่างเป็นทางการของโคโรนาไวรัสนะ ในส่วนของโคโรนาไวรัสเนี่ยประเทศไทยเราได้ประกาศให้ เป็นเชื้อโรคติดต่อ ที่อันตรายนะเป็นอันตรายตามพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ส่วนนี้ นะลำดับที่สิบสี่นะ เป็น ถ้าถามลำดับนะท่านจำเลขสิบสี่กาไปเลยนะครับ ชื่อตรงนี้ชื่อของโคโรนาชื่อเต็มเนี่ยสำคัญนะถ้าเป็นความรู้น่าจะออกส่วนนี้แหละนะ ข้อที่สี่ ประเทศใดเป็นคู่สงครามการค้าใน สองพันห้าร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ สงครามการค้านะมีจีนกับอเมริกานะ อเมริกาสกัดกั้นจีนไม่ให้เติบโตกว่านะก็พยายามตัดกำลังต่างๆนานาแต่ตอนนี้ก็พักสงครามชั่วขณะนะฮะเพราะว่าโคโรนากำลังระบาดที่จีนนะส่งผลไปทั่วเลยนะครับ ข้อที่ห้านะข้อที่ห้า ประเทศไทยได้ถูกปลดธงเหลืองจากสหภาพยุโรปหรือ ไอ ยู ยู เนี่ยในเรื่องใด ให้เวลาตอบห้าวินาที ประเทศไทยได้ถูกปลดธงเหลืองจาก ไอ ยู ยู ในเรื่องของ การประมงที่ผิดกฎหมายนะฮะการประมงการค้ามนุษย์ ข้อหก นะประเทศใดได้รับ ตำแหน่งประธานอาเซียนต่อจากไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ รับช่วงต่อจากไทยเป็นประธานอาเซียนนะประเทศไหน นะคำตอบคือประเทศ เวียดนาม ข้อเจ็ด ผู้ใดสั่งส่งโดรนสังหารนะ สังหารผู้บังคับบัญชาหน่วยรบพิเศษคุดสังกัดกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ผู้ที่สั่งโดรนสังหารก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะ สั่งส่งโดรนไป สังหาร นายพล คนนี้นะฮะ ชื่อนายพลพลตรีซูลีมานีนะฮะถูกสังหารตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะที่สนามบินที่กรุงแบกแดดในอิรักนะ คนนี้เนี่ยนายพลคนนี้เนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลรองลงมาจากผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะเป็นเบอร์สอง ส่วนนี้อาจจะเป็นชนวนส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด ข้อพิพาทของในตะวันออกกลางในข้อต้นๆที่เราเจอกันมาเมื่อกี้นะ ไปดูข้อที่แปด นายกรัฐมนตรีของไทยได้มอบคำขวัญเนื่องจาก วันครูครั้งที่ หกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะตรงกับข้อไหน วันครู ครั้งที่ หกสิบสี่ นะฮะ ครั้งปี หกสิบสาม เนี่ยเป็นครั้งที่ หกสิบสี่ นะ คำขวัญก็ ครูไทยรักศิษย์คิดพัฒนานะฮะ อันนี้ปี หกสิบสาม ข้อที่ เก้า องค์การอนามัยโลก ประกาศให้สถานการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนาเป็นภาวะฉุกเฉินด้านใด เป็นภาวะฉุกเฉินนะ ด้าน สาธารณสุขระดับประเทศ ข้อที่สิบ ข้อใด ไม่จัดอยู่ในประเทศที่ถูกกำหนดไว้ในราชกิจจานุเบกษาศาลปกครองคุมเข้มห้ามบุคคลเดินทางไป สิบเอ็ด ประเทศเสี่ยงนะ ประเทศ รายชื่อประเทศที่เสี่ยงนะเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า ที่ ไทยห้ามเดินทางไป หากไปประเทศเหล่านี้เนี่ยแล้วเพิ่งกลับมาจะต้องหยุดราชการ นะหยุดราชการ ถ้าเป็นข้าราชการไปก็จะต้องหยุดราชการ สิบสี่ วัน เพื่อดูตรวจสังเกตอาการนะครับเพราะว่าระยะฟักของมันอยู่ในช่วง สิบสี่ วัน ห้ามบุคลากรไป สิบเอ็ด ประเทศนะมีรายชื่อประเทศดังนี้ก็คือเกาหลี ไต้หวัน จีน มาเก๊า ฮ่องกง ญี่ปุ่น มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ อิตาลี อิหร่าน ในช้อยนะในช้อย อันนี้ห้าม ห้าม ห้าม มีประเทศลักเซมเบิร์กนะไม่เกี่ยวเพื่อน ข้อที่สิบเอ็ดนะข้อใดเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการของสรรพากรที่ช่วยเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า มาตรการของสรรพากรนะ ขอแก้คำถามหน่อยนึงนะฮะตรงนี้ ข้อใดไม่เป็น ไม่เป็นนะ ข้อใดไม่เป็น ข้อที่ไม่เป็นก็คือข้ององูนะ ข้ององู กอไก่ก็คือลดอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายนะ สามเปอร์เซ็นต์ เหลือห้า ไอ้พวกนี้นะหกมาตรการเนี่ย search เข้าไปหาได้นะใน Google หกมาตรการตรงนี้ ถือว่าเป็นความรับรู้เหมือนกันตรงนี้ นะข้อที่สิบสอง ในช่วงที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาระบาดหนักทั่วโลกเนี่ย ผีน้อยเตรียมเดินทางกลับไทยเนี่ย คำที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้คำว่าผีน้อยนะ ผีน้อยคือ คือกลุ่มไหน ผีน้อยก็คือผู้ที่ลักลอบไปทำงานในประเทศต่างประเทศหรือประเทศเกาหลีเนี่ยเน้นไปทางเกาหลีเนี่ยแบบไม่ถูกกฎหมายแล้วก็ลักลอบกลับมาคนที่ไปทำงานแบบไม่ถูกกฎหมายนี่แหละคือผีน้อยถ้าเกิดมีคำศัพท์คำนี้โผล่ขึ้นมานะฮะข้อที่สิบสามข้อใดไม่ใช่ภัยธรรมชาติที่รุนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ไทย ขอไฟไหม้ป่าที่ออสเตรเลีย คอพายุไซโคลนโคลิงกาที่ประเทศอินเดีย งอไฟไหม้ป่าอเมซอนที่บราซิล ข้อนี้ตอบข้อคอควาย อันนี้เป็นตั้งแต่เกิดตั้งนานแล้ว ไอ้นี้ปีที่แล้วนี่รุนแรง ตอนนี้ก็ยังไม่หายของไทย พี เอ็ม ก็มีเหมือนกันนะไฟไหม้ป่าอเมซอนของบราซิลก็มีนะของบราซิล ไอในลักษณะข้อข้อสอบข้อที่สิบสามเนี่ยน่าสนใจเพราะว่า เคยมีประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับช่วงในระหว่างต้นปีเดือนนี้ถึงเดือนนี้เนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์ใด ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นี่มีเหตุการณ์ใดนะในพักหลังๆมาในความรับรู้มีแบบนี้อยู่สองปีติดต่อกันที่ผมเคยได้ยินเคยเห็นนะมีอยู่สองปีเลย ที่ถามเกี่ยวกับเป็นช่วงสถานการณ์ต่างๆฉะนั้นข่าวแบบนี้จะต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดโอเคสิบสามข้อนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะส่วนในกลุ่มของความรอบรู้ผมจะลงให้ทั้งหมดนะมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าข้อสามสิบกว่าข้อแล้วก็คลังข้อสอบนะลงเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคราวหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วย วันนี้สวัสดีครับ